นักธุรกิจระดับหมื่นล้านเปิดห้องนอนกับเลขาแสนสวย หนุ่มน้อยคนหนึ่งร่ำรวยในชั่วข้ามคืนและจ้างเพื่อนร่วมชั้นมาเป็นเมดส่วนตัว ได้มีความสัมพันธ์กับสาวสวยดาราระดับแนวหน้า สัมผัสประสบการณ์ชีวิตนี้ที่คุณอาจจะไม่มีทางได้สัมผัสมัน คุณอยากลองสัมผัสประสบการณ์เหล่านี้หรือไม่ คุณติดอยู่กับปัญหาที่แก้ไขไม่ตกใช่ไหม เบื่อชีวิตในปัจจุบันของคุณหรือเปล่า ลองมาแลกเปลี่ยนชีวิตกันดีไหมล่ะ หากสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ชมรมแลกเปลี่ยนชีวิต นี่มันอะไรกันเนี่ย นี่ฉันประสาทร้อนไปแล้วหรือเปล่า เฮ้ย จางหยวน ทำไมนายถึงมาอยู่ที่นี่ได้กันล่ะ นายส่งข้อความไปหาผู้หญิงคนนั้นแล้วหรือยัง เฮ้ย จางหยวน นี่นายไม่เห็นข้อความที่ตรงหน้าฉันหรือไง หา พูดบ้าอะไรของนายกันเนี่ย ฉันไม่เข้าใจว่านายกำลังพูดถึงเรื่องอะไรอยู่ นี่ฉันเห็นคนเดียวอย่างนั้นเหรอ นี่หรือว่าเป็นสิ่งที่พระเจ้าต้องการสื่อสารกับฉันกันนะ ไหนขอดูหน่อยสิ เพื่อนของผมแนะนำมาว่าคุณน่ารักมาก คุณเป็นใครและชื่ออะไร ฉันชื่อจางหยวนและคุณล่ะ จ้าวหยาน ฉันเรียนที่หนึ่งใช่ไหม ฉันคือที่ปรึกษาของคุณ เฉินยูหลัว ไปรอพบฉันที่ห้องเรียน เจ้าหยานนี่นายบ้าไปแล้วเหรอ นายนี่มันสุดยอดไปเลยวะ กล้าเข้าไปยุ่งกับเธอคนนี้ด้วย นะ นี่พวกนายหลอกฉันงั้นเหรอ เจ้าหยานพวกเราคงทำได้แค่ไว้ทุกข์ให้นาย3 นาทีเท่านั้นแหละ นายจำเรื่องที่ฉันเล่าได้หรือเปล่า มีหลายคนที่ทำแบบนี้แหละและพวกเขาไม่ได้เรียนต่อ นายนี่มันสุดยอดจริงๆ ไม่มีใครกล้าทักไปหาเธอแบบนี้เลยนะ ไม่ต้องกังวลมากขนาดนั้นหรอก นายก็ยังอยู่ดีนี่นา ไหนนายบอกว่านี่เป็นรุ่นพี่สาวแสนสวยไงล่ะไอ้เจ้าบ้า นายบอกว่าเธอคือสาวอายุ19ขี้เหงาไม่ใช่หรือไง เอาล่ะ ไปกันเถอะ ได้เวลาเข้าเรียนแล้วนะ ขอให้โชคดีล่ะเจ้าหยาน นี่ฉันทำอะไรลงไปกันเนี่ย เอาเถอะ มันคงไม่มีปัญหาอะไรหรอกมั้ง จางหยาน มาที่ออฟฟิศของฉันและแสดงให้ฉันดูหน่อยว่านายเร่าร้อนมากแค่ไหน เอ๋กล้าทักมาหาฉันอย่างเปิดเผยแบบนี้นายเป็นคนแรกเลยนะ รู้ไหม รีบขึ้นมาเดี๋ยวนี้อย่าให้ฉันต้องรอนาน ขอให้นายโชคดีล่ะ เจ้าหยาน เราจะจดจำเอาไว้อย่างดีเลย ไม่ต้องกังวล เราจะทำบุญส่งไปให้นายแน่นอน ฉันตายแน่พระเจ้าช่วยฉันด้วย บัตรรับเชิญเข้าสู่การแลกเปลี่ยนชีวิต คุณต้องการเข้าร่วมหรือไม่ กดติแม้กด กด มึงกดสิ มึงจะสั่นหาพ่อมึงบ่ ใครมันจะต้องการใช้ชีวิตแบบนี้กัน อย่า กดมันซะ นะ นี่มัน ก็ขอบคุณทางเพจผู้แปลด้วยนะครับ เพจผู้แปลชื่อว่าอ่านไปแปลไปนะครับผม